สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง หน้าที่ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นักเรียนรู้ไหมคะว่า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละประเภท มีการใช้งานที่แตกต่างกัน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกัน จะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะคือจอมอนิเตอร์ ชิ้นที่สอง ซี พี ยู ชิ้นที่สาม คีย์บอร์ด และชิ้นที่สี่นะคะ เมาส์ อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะคะ จะมีวิธีการใช้งานที่แตกต่างกัน ดังนี้ค่ะ จอมอนิเตอร์ จอมอนิเตอร์นะคะ จะเป็นอุปกรณ์แสดงผลข้อมูลตัวอักษร หรือข้อมูลภาพต่างๆ ให้ผู้ใช้รับรู้ในขณะใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยจอภาพที่นิยมใช้นะคะคือ จอ แอล ซี ดี มีลักษณะแบนราบ มีขนาดเล็กและบาง ชิ้นที่สองนะคะ คือ ซี พี ยู ซี พี ยู นะคะ เป็นอุปกรณ์ประมวลผลข้อมูล ที่รับเข้ามา แล้วแสดงผลออกไปยังจอมอนิเตอร์ ซี พี ยู นะคะ จะทำหน้าที่คล้ายกับสมองของมนุษย์นั่นเองค่ะ คือ เมื่อคนเราได้รับข้อมูลต่างๆ สมองจะประมวลผลข้อมูล แล้วแสดงผลออกมา ทางกิริยาท่าทาง หรือคำพูด เหมือนกับ ซี พี ยู ที่จะประมวลผลข้อมูล แล้วแสดงผลออกมาทางจอมอนิเตอร์นั่นเองค่ะ ชิ้นที่สาม คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดนะคะ เป็นอุปกรณ์ป้อนข้อมูล ซึ่งทำหน้าที่รับข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ตัวเลข หรือสัญลักษณ์ต่างๆ โดยคีย์บอร์ดนะคะ จะประกอบไปด้วย ห้า ส่วนหลักๆ ได้แก่ แป้นฟังก์ชัน แป้นควบคุม แป้นตัวเลข แป้นตัวอักษร และแป้นนำทางค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นที่สี่ เมาส์ เมาส์นะคะ เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ โดยการกดที่ปุ่มของเมาส์ เมื่อเราจับเมาส์เคลื่อนไหวไปมา แล้วสังเกตบนจอมอนิเตอร์ เราจะเห็นตัวชี้ตำแหน่งบนจอมอนิเตอร์ เคลื่อนไหวตามไปด้วย เมาส์มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน เมาส์นะคะ ได้ชื่อนี้มาจากรูปร่างของเมาส์และสายไฟ ซึ่งมีลักษณะคล้ายหนู หรือที่เรียกว่าเมาส์ในภาษาอังกฤษ และจากการเคลื่อนที่ของตัวชี้ตำแหน่งบนจอมอนิเตอร์ ที่มีลักษณะคล้ายการเคลื่อนที่ของหนูนั่นเองค่ะ และนี่นะคะคืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นทั้ง สี่ ชิ้น ที่นักเรียนจำเป็นต้องเรียนรู้ และใช้งานให้ถูกวิธีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ